กดติดตามคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not.
ครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามผู้รับชมทุกคนนะครับ วันนี้ตื่น ปกติแต่เช้าทุกมื้อนะครับมานึ่งข้าว นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกกินไปโรงเรียนนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกไปโรงเรียน เพิ่งได้ไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับไปโรงเรียนเนาะ แต่ว่าโรงเรียนมัธยมโรงเรียน อยู่บ้านผมมันติดคลัสเตอร์อยู่ยังบ่ทันได้ไปเนาะครับ เพราะคนติดโควิดหลาย แล้วก็ทั้งแถวบ้านอีกก็ติดอีกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับคลัสเตอร์ กำลังสิ เบาลงก็มาติดอีกเนาะครับ หนึ่งทานครับหนึ่งทานบ้านบ้านเฮานี่แหละ เพราะว่าหนึ่งข้าวนี่หนึ่งทานนี่มันสิมันสิแซ่บกว่า หนึ่ง แซ่บกว่าหนึ่ง แก๊สเนาะหนึ่งแก๊สมันสิเป็น มันสิบ่หอมมันสิเป็นแข็งๆเนาะ หนึ่งทานมันสิออก กลิ่นธรรมชาติมันหอม มันก็ มันก็หยิบกระเป๋าเนาะแขวนกระเป๋า เอายายแล้ว อยู่บางๆแล้วก็หยิบเล่นของเราไป ก็น้องมาก็สิขนไปแล้วครับหนูนุช ว่าหนูนุชมันสิมาธุระนะ มันสิมาธุระ มาแล้วก็กลับนะครับคือนั่นว่า แต่ว่า ถ้ามาก็มาเป็นหมู่เมียเด้อคำแจ็คเด้อ อย่าปล่อยเมียมาผู้เดียวเด้ หรือสิแล่นนำก้นเมียอีกบ่จักผู้นี้ก็ได้ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าเนาะครับ เขา นี่ก็กระเป๋าเนาะครับ กระเป๋ามันหยิบเนาะใส่ ใส่ กางเกงยีนเนาะกางเกงยีน มือสองครับก็ ผ้าห่มครับ เอาผ้าห่มเอากางเกงยีนเอา เสื้อผ้า เก่ามือสองเนาะ เพิ่นมาเย็บเป็นกระเป๋า ถือว่าเป็นไอเดียดีนะครับงามนะครับ แปลกตาไปอีกอย่างหนึ่ง ผมก็บ่เคยเห็นหรอก แต่ว่า เพราะว่างามดี ก็เมื่อคืน ผมลงคลิปเนาะก็ขอโทษนะครับมัน เสียงบ่ค่อยมีปานใดเนาะเมื่อคืนเนาะอาจจะเสียงเบาเนาะ ขอโทษ เอฟ ซี ผิดพลาดอีกแล้ว แต่ผู้ ก็มีคนมาสั่งกรงนกเนาะก็เต็มแล้วเนาะครับเนาะ เหลืออีกประมาณสองกรงก็เต็มเนาะใครสนใจก็ทักมานะครับใต้คลิปเนาะครับเนาะ พอผมจะปิดรับแล้วเด้ สองกรงเพราะว่า เดือนหนึ่งเกือบสองเดือนเนาะผมจังสิปล่อยรับอีกเทื่อนึงเนาะ บ่แม่นว่าจะได้ขายตลอด ขายตลอดมีตลอดเนาะ เพราะไอ้ผลงานแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของผมนั้น ผมต้องคอยเฮ็ดคอย ทนุถนอมมันนะเก็บรายละเอียด ก็จะได้แต่ละกรงนี่ ผมบ่ฟ้าวนะ เพราะมันบ่ได้ขึ้นโครงแล้วก็เป็นโครงนกกรงนกหัวโล้นซื่อเนาะ นี่ผมต้องแต่งลายแต่งหยังเก็บรายละเอียดทุกอย่างเนาะก้นผมก็ต้องใส่สีใส่หยัง แต่ละสีแต่ละสีเข้าไปเนาะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ กรงนกของผมนะ เพิ่มก้นเข้าไปเนาะ เบิ่งไปสักก่อนนะครับแป๊บนึงเนาะ โอเคครับนี่ก็ เพิ่ม ก้นหมายความว่า ผมต้องใส่ตัวนี้เนาะ ใส่สี่สี่สี่ตัวนี้ ใส่เข้าไปเพื่อ เพิ่มเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ ผมมักผมก็สิเฮ็ดเป็นลายจังซี่เนาะลายตรงนี้ ลาย เป็นจุดเป็นจุดแบบนี้งามดีเนาะ ตัวนี้เอาแล้วครับมีคนเอาแล้วเนาะ ลายฟักทองนะครับตัวนี้ ตัวนี้คนก็สร้างลายกัน ฟักทอง อันรุ่นเก่าๆที่ผมเฮ็ด ชุดแรกๆนะมันก็อาจจะบ่งามบ่ถูกใจเนาะ แต่ไผเข้ามาเบิ่งไผเข้ามาเห็นเออเคยซื้อ บ่ค่อยถูกใจหรือว่าถูกใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนั่นนะครับเนาะ ตอนนี้ ช่างต้อมก็ คนขายสุ่มก็ได้พัฒนาฝีมือขึ้นเนาะครับ เก็บรายละเอียด แล้วก็ เน้น คุณภาพขึ้นนะครับ เน้นคุณภาพสินค้าให้ เพิ่มให้มันขึ้นจาก B เป็น A นะครับ ตัวนี้ผมให้ตัวนี้สินค้าตัวนี้ โต๊ะช่องไอ้ส่งชมพูนั่นผมให้ B บวกเนาะ แต่ตัวนี้ผมให้ A บวก สินค้าตัวนี้ A บวกนะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้พ่นสีเนาะครับ แต่ว่าก็มีคนมาทักที่แรกว่าสิบ่เปิดรับเนาะ เออเพิ่นอุตส่าห์เข้ามา ขอเนาะอยาก สนใจก็เลย โอเค ผมก็แบ่งปันไปให้ใส่เนาะ คนฮักนกคือกัน ผมก็แบ่งให้ไปกรง เรียบร้อยเนาะครับ ถ้าได้เข้ามาเบิ่งคลิป ก็ฟ้าว ตกลงราคาแล้วก็ถิ่มที่อยู่ไว้เนาะครับ ราคานี่บ่เกิน พันห้า พันหก แล้วก็อุปกรณ์ครบเบิดเนาะครับ ของผมนี่ กรงเปล่านี่ พันสอง เนาะครับ ถ้าสิมาเอากับผมนี่ ก็ลงสีเคลือบเงาให้แต่ว่าเอาไปจังซี่เลย มันสิเป็นกรงเปล่าเนาะครับถ้าเอากับผม พันสอง ถ้าผมส่งไปให้น้องที่ที่ละวัดนะครับ อยู่พานทอง ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่ง ก็คือ โถข้าวโถน้ำแล้วมีกระด้ง มีกระด้งแล้วก็มีผ้า ผ้าคลุม แล้วก็มีหัวกรงให้ ราคาก็ไปคุยกันเอานะครับเนาะโอเคนะครับเข้าใจ ถ้าเอากับผมนี่แบบนี้พันสอง ถ้ามาเอากับผมเลยเพราะถ้าเอากับผมนี่ผมจะเก็บรายละเอียดให้ ต่างหากแต่ว่าได้แต่กรงเปล่า โอเคเข้าใจเนาะครับเนาะ น้องธีรวัฒน์ก็เข้าใจเนาะน้องท็อปเนาะ พักนี้ก็ ตั้งใจเฮ็ดงานเนาะน้องท็อปเนาะ อย่าไปกิน แอลกอฮอล์หลาย <laughs> มันสิเฒ่าไวนะ ก็ บ่ได้อวยพรเนาะ เอ่อสิอวยพรสองคนเนาะก็คือ หนูนุชกับน้องแจ็ค ก็บ่ได้อวยพรวัน วาเลนไทน์เนาะ อวยพรย้อนหลัง ขอให้คำแจ็คแล้วก็หนูนุช มีหลาน ให้ลุงไวๆเด้อ ขอให้มีหลานยังได้ลูกมาโดนนะบ่ได้ มีลูกยากเห็นปะ ขอให้ฮักกัน พักผ่อนหลายๆ พักผ่อนหลายๆแล้วก็ กินยาบำรุง <laughs> ยาบำรุงหลายๆเนาะคำแจ็คเนาะ ขอให้มีความสุขเนาะ น้องหลาน้องคำ แล้วก็อีกคนหนึ่งกับน้องท๊อปเนาะ ที่เราวัดเนาะก็ขอให้มีความสุขครอบครัว แล้วก็สองคู่นี่ก็ให้พ้นจากโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงเนาะขอให้ถูกเลิกถูกเบอร์แล้วก็รวมถึง เอฟ ซี ทุกคนนำเนาะครับเนาะทุก เอฟ ซี ทุกๆท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่มีครู ที่มีสามีหรือมีแฟน ขอให้สุขสมหวังเนาะครับ อยู่ดีมีสุข อยู่ด้วยเหตุอยู่ด้วยผล ถอยคนละก้าวก็จบครับมีเรื่อง คืออดเอาแล้วก็เปิดใจกว้างถอย ประมาณบ่ถึงสิบห้านาทีหรอกครับ ก็จะดีกันเองนะครับเนาะชีวิตคู่ พอผมเคยเฮ็ดมาตลอดนะครับถอยถอย ถอยไปถอยมาบ่เสียซ้ำครับต้องไปใส่ <laughs> ถอยเขาหลายถอยถอยหลายไปใส่บัดบ่เห็นซ้ำมัน <laughs> ตลาด <laughs> มันนี่บ่มีหยังแล้วก็ มาคุยกันตอนเช้าเนาะครับเนาะ ก็สิไปเฮ็ดเวียกภารกิจต่อนะครับเนาะ ก็ มันนี่ก็บ่มีหยังหลายก็ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุข ทุกๆวันครับเงินมีทองใช้เยอะ ครับสวัสดีครับ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับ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 